ลอยรูปอิน หยาดฟ้า มาองค์ได้ลา เล่งให้ปวงชม งามสม พระลอเท้า น้ำพระทัยนะโมเจ้า เยี่ยงแม่กาหลง ยามพระทรงคชสาร พระยิ่งหาญยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราชเท้ากลางศึก พระบาทเจ้า ล้านโลกไรบ่เท่า พ่อคุณ
โอ้โห
แม่
เอากูไป 35,000 เสนอหน้ามาหากูอีก
รูปดังองค์อินทร์หยาดฟ้ามาสู่ดิน โสภินดังเดือนดวง เหนือแผ่นดินแดนสวง เหนือปวงหนุ่มใด เหล่าอนงลงสวาทยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณหล่อ เท้าเธอทรงสถิต ณ ทรวงใน ลุ่มแม่กาหลงเจ้า หรือจะเท่าถึงครึ่ง
ขอรีวิว ขอรีวิว
แม้น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรงคชสาร พระยิ่งหาญยิ่งกล้า พ่อต่อเลย ก็น้อมสักการะถวายพ่อท้าวสักกะเทวราช
ไม่เป็น
พ่อปู่อินทร์นะครับ ใช่เพียงศึกรบ สยบพระสงฆ์ชัย แม้นในศึกรัก พระก็ยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงค์ปลงใจ ใครอุ่น นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญ ดังพ่อคุณ แม่สวงเอ่ย ลา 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 หยาดฟ้ามาสู่ดินโสภินดังเดือนดวง พอเหนือแผ่นดินแดนสวงนะปวงหนุ่มใด เราอนงค์ลงสวาทยอมเป็นทาสรักบำเรอนามคุณหล่อ ท้าวเธอทรงสถิต ณ ทรวงใน ลุ่มแม่กาหลงเจ้า หรือจะเท่าถึงครึ่ง แม้น้อยหนึ่งน้ำพระทัย เมื่อทรงคชสาร พระยิ่งหาญยิ่งกล้า เกินพญาสีหราชผู้เป็นใหญ่ ใช่เพียงศึกรบ สยบพระทรงชัย แม้นในศึกรัก พระก็ยังยิ่งใหญ่ นาฏอนงค์ปลงใจ ใครเงออุ่น นับล้านโลกาล้วน ก็คว วนคู่บุญดังพ่อคุณ แม่หลวงเอ๋ย ลา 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 ลา